สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมนะคะ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญพอดีนะคะ ลองฟังก่อนนะคะ อาจจะเป็นข้อความสำหรับคุณในวันนี้นะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ เทวดานางฟ้าประจำตัวอยากจะบอกอะไรคุณค่ะ มีไพ่2กองให้คุณเลือกนะคะ 1 2 นะคะ เลือกมา 1 กองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาแล้วไปดูกันนะคะว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวอยากจะบอกอะไรคุณ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีกองหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ สี่เหรียญนะคะ Emperor โอ้ หกไม้นะคะ การเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีการเลื่อนระดับนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้โบนัสนะคะ ได้เงินตกเบิก ได้เงินพิเศษนะคะ หรืออาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรืออาจจะเป็นช่องทางการรับเงินใหม่ๆที่คุณจะได้รับ อะไรที่คุณพยายาม อะไรที่คุณตั้งใจทุ่มเท หรือเสียสละนะคะ คุณจะได้รับผลตอบแทนดีๆกลับมานะคะ เป็นช่วงที่การงานโดดเด่นแล้วก็การเงินโดดเด่นมากๆค่ะ คุณเป็นคนที่ ตั้งจิตตั้งใจสวดมนต์ภาวนาถือศีลนะคะ หรือเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดนะคะ อยากจะบอกว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ คอยให้พร คอยอวยพรคุณอยู่นะคะ เด่นๆเลยของคุณก็คือเรื่องการเงินแล้วก็การงานนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ได้เงินพิเศษเข้ามา ได้ของขวัญ ได้รางวัล หรือได้ทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับของที่มีมูลค่าสูงๆ หรืออาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆก็ได้ที่คุณจะได้รับนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกอง2โชคดีนะคะ เฉลิมฉลองให้กับตัวเองซะตั้งแต่วันนี้นะคะ หัดยินดีฝึกยินดีกับการ ประสบความสำเร็จในเรื่องเล็กน้อยๆด้วยนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ โชคดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกอง2นะคะ ไปดูกันว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวอยากจะบอกอะไรคุณ ใบแรกขึ้นมา10ถ้วยเลยนะคะ ใบต่อมาเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็1ดาบนะ ถ้าคุณมีคู่แข่งบอกเลยว่าคุณมีโอกาสจะได้รับชัยชนะนะคะ ในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการเรียน การงานนะคะ หรือว่าการเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามในขณะนี้นะคะ คุณจะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคนั้นได้นะคะนะ ช่วงนี้ต้องหมั่นสังเกตนะคะ หมั่นเรียนรู้ หมั่นปรับตัวนะคะ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ให้คุณเองนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ฮวงจุ้ยนะคะ ที่ห้องนอนของคุณนะคะ เคลียร์นะคะ สิ่งที่เป็นพลังงานลบทิ้งไปนะคะ หรืออาจจะ จัดโต๊ะทำงานใหม่นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ หรือเช็คระบบน้ำในบ้านนิดนึง มีน้ำรั่วน้ำซึม มี น้ำที่หิ้งพระแห้งไหมนะคะ ต้องไปเติมด้วยนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ และที่สำคัญ